อย่าถอยเดินไปด้วยกันนะคะทุกคน อย่าถอยต้องสู้ต่อ ไม่มีใครทำอะไรให้เราได้นอกจากตัวเราเอง เราจะมาพิสูจน์ตัวเองว่า ขอขอบคุณดาวทุกดวงที่ส่งให้นะคะขอขอบคุณจริงๆ ที่เราเรียกว่าเราดูแลซึ่งกันและกันมาโดยตลอด ก็ขอให้ทุกคนสำเร็จไปด้วยกันนะคะ เพื่อให้กำลังใจตัวเองและให้กำลังใจพี่น้องทุกคนนะคะ ขอให้ตั้งใจพยายามนะคะ ชื่อว่าบางคนบอกโอ้ยอ่านชื่อภาษาอังกฤษไม่ออกเลย เวลาเข้าไปดูไลฟ์สดของพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆ แม่ๆ ป้าๆ ลุงๆ จะขอบคุณบอกโอ้อ่านภาษาอังกฤษฉะนั้นพวกเราเองก็เหมือนกันนะคะ ในเมื่อเราตัดสินใจเข้ามาสู่ทางสายนี้แล้วสาย creator แล้ว เราก็ต้องทำต่อนะคะ ลุย จะใช้คำว่าลุยนะคะ ชื่อว่าบางคนบอกโอ้ยอ่านชื่อภาษาอังกฤษไม่ออกเลย เวลาเข้าไปดูไลฟ์สดของพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆ แม่ๆ ป้าๆ ลุงๆ จะขอบคุณบอกโอ้อ่านภาษาอังกฤษอย่าเพิ่งท้อนะคะ ถ้าเราท้อแล้วไม่มีใครช่วยเหลืออะไรเราได้เลยนะคะ มันอยู่ที่ใจของเรานี่แหละนะคะ สู้ต่อไปนะคะ เราน่าจะได้รับสิ่งดีๆกลับมา อันนี้ก็ พูดไปนะ พูดเพื่อให้กำลังใจตัวเองเนาะ ยังไงก็ตาม ทุกคนก็ทำมาได้ถึงขนาดนี้แล้ว บางคนนะคะชื่อว่า บางคนบอกโอ้ยอ่านชื่อภาษาอังกฤษไม่ออกเลย เวลาเข้าไปดูไลฟ์สดของพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆ แม่ๆ ป้าๆ ลุงๆ จะขอบคุณบอกโอ้อ่านภาษาอังกฤษแล้วหรือยังนะ บางครั้งเราเหนื่อย เราเหนื่อย เราเหนื่อยไหมเหนื่อย ท้อไหมท้อ ถ้าไม่ตอบว่าไม่เหนื่อยและไม่ท้อเลย ก็อีกหนึ่งกำลังใจและมาขอขอบคุณ ทุกกำลังใจทุกแรงสนับสนุน ทุกการติดตามนะคะ ที่มีให้ เฟซส่วนตัวเพื่อให้กำลังใจตัวเองและให้กำลังใจพี่น้องทุกคนนะคะ ขอให้ตั้งใจพยายามถือว่าเป็นลูกเป็นหลาน วันนี้ก็มาให้กำลังใจกันนะคะ อย่าลืม ถ้าเราทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิต มันก็คงจะเป็นเรื่องก็สักครู่หนึ่งออกมาดีใจว่า โอ้ ตอนนี้ Facebook ได้ส่งข่าวดีมาให้แล้วได้รับการตั้งค่าทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้น มันน่าจะเป็นเคล็ดหนึ่งนะฉะนั้นพวกเราเองก็เหมือนกันนะคะ ในเมื่อเราตัดสินใจเข้ามาสู่ทางสายนี้แล้วสาย creator แล้ว เราก็ต้องทำต่อนะคะ ลุย จะใช้คำว่าลุย ก็ใช้เวลา เดือน 2 เดือนบางคนก็ 3 เดือน 4 เดือน ความสำเร็จมันไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับ ความพยายามของเราว่าเรามีความพยายามไม่เหมือนกันนะคะ แต่ก็ได้เห็นเพื่อนๆหลายคนบอกว่าเฮ้ย จะไปต่อไหมหรือจะพอแค่นี้ พอบ่นๆเท่านั้นแหละค่ะ อีกหนึ่งกำลังใจและมาขอขอบคุณ ทุกกำลังใจทุกแรงสนับสนุน ทุกการติดตามนะคะ ที่มีให้ เฟซส่วนตัวช่วยสนับสนุน แวะไปเยี่ยมบ้านของนพรัตน์นะคะบ้าง ต้องขอขอบคุณคนที่ไปเยี่ยมทุก วัน วันละหลายรอบเป็นผู้ติดตามที่เหนียวแน่นตัวยงเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอขอบคุณ ทุกการติดตามนะคะ ทุกการสนับสนุนขอสักครู่หนึ่งออกมาดีใจว่า โอ้ ตอนนี้ Facebook ได้ส่งข่าวดีมาให้แล้วได้รับการตั้งค่าทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้น มันน่าจะเป็นเคล็ดหนึ่งที่ง่ายไม่ยากเกินไป เพราะเราได้พยายามอย่างสูงในเรื่องนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้ทุกคนเป็นกัน จะทำได้มากน้อยก็แล้วแต่ แต่ก็ให้ได้ทำก็ใช้เวลา เดือน 2 เดือนบางคนก็ 3 เดือน 4 เดือน ความสำเร็จมันไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับ ความพยายามของเราว่าเรามีความพยายามมากเราออกมาบ่นให้ Facebook ให้ AI ได้ยินว่าเออเราจะเลิกเล่นแล้วมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อเนาะ อยู่ด้วยกันไปต่อด้วยกัน อย่าเพิ่งไปไหนเลย เราอุตส่าห์ทำมาถึงขนาดนี้แล้ว จะสำเร็จหรือไม่ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ มีเรื่องที่จะมาพูดคุยมาให้กำลังใจนะคะ แล้วก็ มา สนับสนุน ชาวครีเอมันขึ้นอยู่ที่ความพยายามและความอดทนของเรานะคะ กูรูหลายคนก็มาบอกมาแนะวิธีการสู่ความสำเร็จไปแล้ว เราก็ทำตามก็แล้ว เราน่าจะได้รับสิ่งดีๆกลับมา อันนี้ก็ พูดไปนะ พูดเพื่อให้กำลังใจตัวเองเนาะยังไงก็ตาม ทุกคนก็ทำมาได้ถึงขนาดนี้แล้ว บางคนก็เราออกมาบ่นให้ Facebook ให้ AI ได้ยินว่า เออเราจะเลิกเล่นแล้ว เราน่าจะได้รับสิ่งดีๆกลับมา อันนี้ก็ พูดไปนะ พูดเพื่อให้กำลังใจตัวเองเนาะยังไงก็ตาม ทุกคนก็ทำมาได้ถึงขนาดนี้แล้ว บางคนก็สักครู่หนึ่งออกมาดีใจว่า โอ้ ตอนนี้ Facebook ได้ส่งข่าวดีมาให้แล้ว ได้รับการตั้งค่าทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้น มันน่าจะเป็นเคล็ดหนึ่งนะอย่าเพิ่งท้อนะคะ ถ้าเราท้อแล้วไม่มีใครช่วยเหลืออะไรเราได้เลยนะคะ มันอยู่ที่ใจของเรานี่แหละนะคะ สู้ต่อไปนะคะ เราน่าจะได้รับสิ่งดีๆกลับมา อันนี้ก็ พูดไปนะ พูดเพื่อให้กำลังใจตัวเองเนาะยังไงก็ตาม ทุกคนก็ทำมาได้ถึงขนาดนี้แล้ว บางคนก็อย่าถอยเดินไปด้วยกันนะคะ ทุกคน อย่าถอยต้องสู้ต่อ ไม่มีใครทำอะไรให้เราได้นอกจากตัวเราเอง เราจะมาพิสูจน์ตัวเองว่า เราออกมาบ่นให้ Facebook ให้ AI ได้ยินว่า เออเราจะเลิกเล่นแล้ว ไม่ มันขึ้นอยู่ที่ความพยายามและความอดทนของเรานะคะ กูรูหลายคนก็มาบอกมาแนะวิธีการสู่ความสำเร็จไปแล้ว เราก็ทำตามก็แล้วก็ใช้เวลา เดือน 2 เดือนบางคนก็ 3 เดือน 4 เดือน ความสำเร็จมันไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับ ความพยายามของเราว่าเรามีความพยายามมาก ถ้าเราทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิต มันก็คงจะเป็นเรื่อง ถ้าเราทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิต มันก็คงจะเป็นเรื่องอีกหนึ่งกำลังใจ และมาขอขอบคุณ ทุกกำลังใจทุกแรงสนับสนุน ทุกการติดตามนะคะ ที่มีให้ เฟซส่วนตัว ถ้าเราทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิต มันก็คงจะเป็นเรื่องใจเหมือนกันนะคะ แต่ก็ได้เห็นเพื่อนๆหลายคนบอกว่า เฮ้ย จะไปต่อไหมหรือจะพอแค่นี้ พอบ่นๆเท่านั้นแหละค่ะ ก็สักครู่หนึ่งออกมาดีใจว่าโอ้ตอนนี้ Facebook ได้ส่งข่าวดีมาให้แล้วได้รับการตั้งค่าทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้น มันน่าจะเป็นเคล็ดหนึ่งนะอย่าเพิ่งท้อนะคะ ถ้าเราท้อแล้วไม่มีใครช่วยเหลืออะไรเราได้เลยนะคะมันอยู่ที่ใจของเรานี่แหละนะคะสู้ต่อไปนะคะ เราน่าจะได้รับสิ่งดีๆกลับมาอันนี้ก็ พูดไปนะพูดเพื่อให้กำลังใจตัวเองเนาะยังไงก็ตามทุกคนก็ทำมาได้ถึงขนาดนี้แล้วบางคนก็สักครู่หนึ่งออกมาดีใจว่าโอ้ตอนนี้ Facebook ได้ส่งข่าวดีมาให้แล้วได้รับการตั้งค่าทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้น มันน่าจะเป็นเคล็ดหนึ่งนะอย่าเพิ่งท้อนะคะ ถ้าเราท้อแล้วไม่มีใครช่วยเหลืออะไรเราได้เลยนะคะมันอยู่ที่ใจของเรานี่แหละนะคะสู้ต่อไปนะคะก็สักครู่หนึ่งออกมาดีใจว่าโอ้ตอนนี้ Facebook ได้ส่งข่าวดีมาให้แล้วได้รับการตั้งค่าทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้น มันน่าจะเป็นเคล็ดหนึ่งนะอย่าเพิ่งท้อนะคะ ถ้าเราท้อแล้วไม่มีใครช่วยเหลืออะไรเราได้เลยนะคะมันอยู่ที่ใจของเรานี่แหละนะคะสู้ต่อไปนะคะ งานนี้แหละเราจะมาพิสูจน์ตัวเองว่าเราจะอดทน และ รอดูความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นรอเราอยู่ข้างหน้าได้มากน้อยแค่ไหนไม่ออกเลยชื่ออะไรบอกหน่อย ชื่อ ภาษาอังกฤษใช้ว่านพรัตน์นะคะนพรัตน์อ่านว่านพรัตน์หรือชื่อเล่นๆว่าน้อยเรียกได้เลยค่ะตามสบายนะคะชื่อว่าบางคนบอกโอ้ยอ่านชื่อภาษาอังกฤษไม่ออกเลยเวลาเข้าไปดูไลฟ์สดของพี่ๆน้องๆเพื่อนๆแม่ๆป้าๆลุงๆ จะขอบคุณบอกโอ้อ่านภาษาอังกฤษช่วยสนับสนุนแวะไปเยี่ยมบ้านของนพรัตน์นะคะบ้าง ต้องขอขอบคุณคนที่ไปเยี่ยมทุก วันวันละหลายรอบเป็นผู้ติดตามที่เหนียวงานนี้แหละเราจะมาพิสูจน์ตัวเองว่าเราจะอดทน และ รอดูความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นรอเราอยู่ข้างหน้าได้มากน้อยแค่ไหนตัวยงเลยนะคะก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอขอบคุณ ทุกการติดตามนะคะทุกการสนับสนุนขออีกหนึ่งกำลังใจและมาขอขอบคุณ ทุกกำลังใจทุกแรงสนับสนุนทุกการติดตามนะคะที่มีให้ เฟซส่วนตัวคงเป็นไปไม่ได้มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ไม่มีใครที่สามารถทำอะไรได้สำเร็จ ได้ในครั้งเดียวอาจจะมี แต่ไม่น่าจะมากปลายถือว่าเป็นลูกเป็นหลานวันนี้ก็มาให้กำลังใจกันนะคะอย่าลืม ถ้าเราทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิตมันก็คงจะเป็นเรื่องก็สักครู่หนึ่งออกมาดีใจว่าโอ้ตอนนี้ Facebook ได้ส่งข่าวดีมาให้แล้วได้รับการตั้งค่าทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้น มันน่าจะเป็นเคล็ดหนึ่งนะถ้าเราทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิตมันก็คงจะเป็นเรื่องช่วยสนับสนุนแวะไปเยี่ยมบ้านของนพรัตน์นะคะบ้าง ต้องขอขอบคุณคนที่ไปเยี่ยมทุก วันวันละหลายรอบเป็นผู้ติดตามที่เหนียวแล้วนะคะให้ทุกคนมีความสุขนะคะส่งพลังบวกให้ทุกคนค่ะ ไม่มันขึ้นอยู่ที่ความพยายามและความอดทนของเรานะคะ กูรูหลายคนก็มาบอกมาแนะวิธีการสู่ความสำเร็จไปแล้ว เราก็ทำตามก็แล้วก็ใช้เวลา เดือน2เดือนบางคนก็3เดือน4เดือน ความสำเร็จมันไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับ ความพยายามของเราว่าเรามีความพยายามมากอย่าอยู่เฉยๆแล้วก็มานั่งท้อแท้ว่าเอ้ยทำไมเราไม่ประสบผลสำเร็จสักทีนะคะ เราถามตัวเองว่า เราพยายามและอดทนพอถือว่าเป็นลูกเป็นหลาน วันนี้ก็มาให้กำลังใจกันนะคะ อย่าลืมเราสู้มาถึงขนาดนี้แล้ว เราเดินมาได้ขนาดนี้แล้ว เราต้องไปต่อ เดินช้าได้นะคะ แต่อย่าถอยเด้อทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ มีเรื่องที่จะมาพูดคุย